มีใครอยู่ตรงนั้นบ้าง ตามหาพวกเราที ได้ยินไหม ได้โปรด ส่งกำลังช่วยเหลือมาทีได้โปรด พาพวกเราออกไปจากที่นี่ที
มอยรา ไม่ ไม่อยากจะเชื่อเลยไม่มีทางที่เธอเจอ บ้าเอ้ยนี่มันตัวบ้าอะไรเนี่ย นี่มันชักจะบ้ากันไปใหญ่แล้วนั่นเนี่ย มอยราอยู่ที่ไหน พ่ออยู่ที่นี่แล้วลูก ได้โปรดอย่าเพิ่งเป็นอะไรไปเลย
Resident Evil.